ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วงเยี่ยมเยี่ยมมองมองบอกเลยครับวันนี้อยากจะให้ไปฟังไปดูอีกทัศนคติหนึ่งของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีทั้งครอบครัว
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง ครับ
มีทั้งลูก
ฮะ
แล้วงานเขาอีก
และ ภรรยาก็กำลังตั้งท้องและงานก็หนักหนาสาหัสแต่อยู่ๆหายไปบวชเกือบเดือนหนึ่งจะเป็นใครต้องไปติดตามครับ
ครับ ทำไม
เยี่ยมๆมองๆบ่ายวันอาทิตย์นี้ครับผู้ชายคนนี้มาหลายครั้งแต่มาครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะเนื่องจากรูปร่างรูปลักษณ์ไม่เหมือนเดิมแล้วอิ่มธรรมะคุณเชนอามา
ครับ <laughs> พี่เจนสวัสดี
สวัสดีครับ
โด
ครับ
สวัสดีครับก็
สวัสดีครับ
เรียกได้ว่าอิ่มบุญอิ่มบุญ
อิ่มบุญ
ก่อนอื่นก็เอาบุญมาฝากพี่ๆทุกคนเลย
โอ้
สาธุครับสาธุ
นะฮะแล้วก็แฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แน่ Today Show รับไปเต็มๆเลยนะฮะ
ครับสาธุเลยนะฮะ
ถามนิดนึงนะคนเราก็ไม่คิดนะว่าคนกำลังเต็มที่กับการใช้ชีวิต
กำลังพีคอ่ะครับ
ลูกก็มีนะฮะภรรยาก็ท้องหน้าที่การงานก็แน่นทำไมถึงแบบโอ้โหเลี้ยวเข้าวัดกระทันหันนะ
หน้าที่การงาน
<laughs> ชีวิตเรามันจะเป็นเหมือน mission ไปเรื่อยๆเป็นภารกิจไปเรื่อยๆแล้วผมเนี่ยเคยบวชให้คุณพ่อคุณแม่ตอนเราอายุ25ก็คือเบญจเพส
ครับ
แต่ตอนนั้นยังเป็น Nice to meet you อยู่ก็เลยบวชได้แค่7วันตอนนั้นเป็นพระใหม่เนี่ยก็จะมีคนบอกว่าเอ้ยระวังไม่อยากสึกนะเราก็บอกโอ้อยากสึกจะตายตอนนั้นก็ออกมาทำงานมีคอนเสิร์ตรอ
ครับ สนุกเต็มที่
แต่ว่าวันสุดท้ายเนี่ยก็คือวันที่ทำวัดเย็นวันสุดท้ายเมื่อตอนอายุ25นะ
ครับ
เราอยู่ๆก็ปะทะพระประธานที่โบสถ์แล้วอยู่ๆก็มีความรู้สึกเหมือนว่างเปล่าอ่ะคือมันเหมือนแบบ
ครับ
feel มันเหมือนถึงสมาธิอ่ะแล้วมันตึง มันอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราคาใจแล้วเราโอ๊ยอ๋อความรู้สึกที่ไม่อยากสึกเป็นอย่างนี้เองเหรอใช่
ก็คือติดใจ
ติดใจ บรรยากาศแบบนั้นพอมันสึกออกมาปุ๊บเราก็คาใจว่าเราอยากจะกลับไปพิสูจน์อีกทีนึงว่ามันคืออะไรมันรอบใหม่เนี้ยคืออย่างที่บอกไปว่าปีนี้เนี่ยบริษัทมีเป้าหมายที่กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่า มิติในการคิดเนี่ยมันลึกกว่าเดิมแล้วมันไม่เหมือนตอนที่เราแบบเป็นสตาร์ทอัพเป็น SME แล้วโอ้มันมีทั้งชั้นบริหารมีทั้งชั้น director ชั้น manager ชั้น senior ชั้น junior อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราแบ่งสมองไม่ได้เลยโหยหาบรรยากาศเนี้ยในการที่จะกลับไป
อ๋อ
ท้ายที่สุดก็เลยหักดิบเลยเคลียร์งานไว้ทั้งหมดอัดเทปไว้ทั้งหมดแล้วก็หนีไปโกนหัวเงียบๆแล้วเข้าวัดไม่ได้จัดงานเลย
เหมือนต้องการเป็นรีบูตตัว
อ๋อ
ใช่ครับก็
เอง
คุณบวชอยู่กี่วัน
บว ชทั้งหมด3สัปดาห์
เห็นคุณบวชแล้วคุณออกต่างจังหวัดไปธุดงค์นู่นนี่นี่นั่น
ครับ
เออ
ก็เป็นความตั้งใจแหละว่าไปพิสูจน์ด้วยส่วนตัวด้วยว่าเอ้ยมันคืออะไรยังไงแล้วก็เลยเลือกระดับเนี่ยประมาณ4ระดับระดับแรกก็คือที่วัดบ้านเกิดนิ่งๆสงบสงบสบายหน่อยมีแอร์แล้ว
ฮะ ครับครับ
ครับ
พอไปวัดที่2เนี่ยไปที่ลพบุรี
ฮะ
ก็จะอยู่ตีนภูเขาอันนั้นก็จะมีลิงเริ่มลำบากเริ่มนอนพัดลม
ลำบากขึ้นอีกนิดนึง
ครับ
แล้ววัดที่3เนี่ยไปอุดร
ครับ
ไม่มีแม้กระทั่งพัดลมและไฟฟ้า
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ไปวันแรกครับโอ้ร้อนวิชาคืออยากจะนั่งสมาธิให้มันรู้แล้วรู้รอบตอนนั้นเนี่ยนั่งได้40นาทีวันละ3ครั้งแล้ว
เออ โหจริงเหรอ
ใช่เราก็เลยร้อนวิชาไปถึงเขาเรียกว่าภูยะอู่วัดนาหลวงที่อุดรไปถึงจุดเทียนเลยครับแล้วก็นั่งสมาธิเลยนั่งได้4นาทีรีบจุดไฟทั่วกุฏิเลยกลัวอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
นั่ง
ใช่ใช่
คือเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยถ้ามันโล่งมันจะไม่รู้สึกอะไรเลยแต่พอไปตรงนั้นอ่ะไปนั่งปุ๊บรู้สึกว่าเหมือนมีคนยืน
อ่ะ
3-4 คนอยู่รอบกุฏิก็ไม่รู้ว่าเขาแบบว่า
เอ อ
terror เราหรือเปล่านะพระพี่เลี้ยงที่อยู่ที่วัดไตรมิตรเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยถ้าไม่ไหวอ่ะให้โทรมาบอกนะแต่การโทรก็ยากต้องลงไปที่กลางเขาก่อนถึงจะมีสัญญาณแล้วจะให้รถเนี่ยมารับที่อุดรเลยแล้วรีบเอากลับไป
ครับ โอ้โห อุดรนะ
อ่ะ
คืนแรกก็เอาไงดีโอ้น่ากลัวมากแล้วก็
ตั้งใจอยู่กี่คืนที่นั่น
7 วัน
7 วันคืนแรก
สุดท้ายแต่ท้ายที่สุดอยู่ครบนะแต่เกือบจะไปแพ้ประมาณคืนที่3แต่คืนแรกเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าพอกลัวปุ๊บคราวนี้มันมาหมดเลยจินตนาการทุกอย่างแล้วแอร์ก็ไม่มีพัดลมก็ไม่มีไฟก็ไม่มีจุดเทียนตุ๊กแกก็ตอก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 เราก็จำวัดวันแรกครับสักพักเสียงมาแล้ว
เอาเหรอ
เนี่ยโอ้โห เลยแบบเอาไงดีไม่กล้านอน
อ่า
แต่ว่าจิตหนึ่งเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเสียงลมก็เลยแบบสบายใจแล้วก็เลยจำวัดหลับไปทีนี้ก็อยู่ได้ 2-3 วันทีนี้พอประมาณวันที่3เนี่ยมันเริ่มดุขึ้นเรื่อยๆคือร้อนมากปวดหัวไม่ไหวแล้วก็ฉันข้าวมื้อเดียวเป็นมังสวิรัติ
ใช่
โอ้
ฉันในบาตรก็คือ
ฉันรวม
ใช่ยังดีมีวันนั้นได้ปลากระป๋องแต่กลายเป็นฝันร้ายคือแกะปลากระป๋องลงไปแล้วก็ใส่ข้าวใส่ชมพู่แล้วก็ใส่
โอ้ยจะพูดกับปลากระป๋อง
แล้วมันมีขนมเป็นห่อแล้วก็แบบว่าเราก็กินเหลือซอสปลากระป๋องนิดนึงแต่ว่าเราอยากกินตัวลอดช่อง
ขนม อ่า
อืม
เราก็เลยเทลอดช่องลงไปแล้วมันไปผสมกับปลากระป๋องและชมพู่แล้วก็เศษผักแล้วก็กินเราก็แบบเราเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วเรารู้สึกไม่ไหวแล้วคืนที่3แล้ววันนั้นน่ะก็เริ่มนั่งสมาธิริมหน้าผาวันแรก
ปลากระป๋อง อืมอืม
ก็เลยเริ่มดุขึ้นตัวต่อที่เราเคยไปเผารังแตนเนี่ยก็มาบินบินแบบเหมือนแข่งรถเฟอร์รารี่อ่ะ
อืมอืม
เออแววแวว
ก็เริ่มหลอนแล้วก็คุยกับพระพี่เลี้ยงว่ามีอะไรห่วงไหมคือที่เนี่ย
เออ
อืม
เขาจะสอนให้นิพพานทิ้งได้หมดเลยยันครอบครัวเลยเพื่อปลงทุกอย่างเราก็บอกว่าเราห่วงเรื่องงูเพราะว่าตอนเด็กๆเราเคยตีงูตาย
อืม อืม
แล้วก็เอาไปโยนน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
พูดได้2 ชั่วโมงงูเลื้อยผ่านหน้าเลยอยู่ในป่าแล้วก็สติแตกแล้วก็รู้สึกว่าเรายอมแพ้แล้วไม่ไหวแล้วแต่หลังจากนั้นคืนนั้นก็ฝนเทลงมาแล้วอากาศก็เย็นแล้วก็หลับสบายแล้วก็เหมือน set zero ใหม่สุดท้ายก็บำเพ็ญเพียรครบ7 วันแล้วก็ลงกลับมากรุงเทพ
ตอนนั้นได้อะไรกลับมาบ้าง
โอ้
ผมว่าได้สมาธิสูงสุดแล้วก็ใจเย็นคือบางทีเนี่ยเราใจร้อนเราเครียดเรากดดันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนว่ามัน
เย็น
tension ไปเรื่อยๆแต่อันนี้มันเหมือนว่าเราแบ่ง
อืม
dimension ได้วิธีย้อนคิดย้อนว่าเกิดอะไรขึ้นเราจะแก้ยังไง 1 2 3 4 จากที่แบบว่าเอ้ยเคยแบบลนๆบีบบีบอะไรเงี้ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นสัดเป็นส่วนแล้วแก้ไขสิ่งที่มันอาจจะทำให้เราไปไม่ถึงตลาดหลักทรัพย์เนี่ยค่อยๆแก้ทีละเปลาะได้
ทบทวน
ผมถามว่าก่อนบวชกับหลังบวชมัน
อืม
รอบ
ต่าง
ต่างกันเยอะไหม
นี้ใช่ไหม
ใช่
รอบนี้ต่างกันเยอะมากเราเคยเป็นคนที่คือโอเคธุรกิจเราดีขึ้นเราก็สบายขึ้นชีวิตเราก็สบายขึ้นเรามีลูกน้องเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้มันเหมือนว่าเราทำเองหมดคิดเองได้หมดแล้วก็อยู่แบบไม่มีอะไรเลยได้เนี่ยมันก็เลยแบบว่าจากที่แบบต้องกินอาหารต้องอร่อยถึงจะกิน
เออ เออ ครับ อืม เออเออเออ
อ่า ปลากระป๋องกับลอดช่อง
มาเถอะ แล้วแบบอย่างภรรยาอย่างเงี้ยน้องเจมส์เนี่ยเขาจะชอบสั่งของอร่อยมาเยอะๆเราก็อุ้ยอร่อยเราก็อยากกินเราก็
ปลากระป๋องรสช่องชมพู่ เข้าใจ
แต่ตอนนี้กลายเป็นแบบกินเพื่ออิ่มเพื่อไม่ให้ร่างกายมันป่วยด้วย
เอาพอประมาณ
กินเพื่ออยู่
ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถามถึงครอบครัวอีกนิดนึงได้ไหมพอหลังจากศึกเสร็จอะ
นะฮะ
ครับ
กลับมาปุ๊บช่วงที่บวชคงไม่ได้เจอ
ภรรยา
ภรรยากับลูก
ภรรยา
ครับ
ซึ่งท้องพอเจอแล้วโมเมนต์แรกเป็นไง
ก็คิดถึงครับแต่พอออกมาก็ได้ข่าวดีเลย
อ๋อ ครับ
ลูกสาวคลอดเลย
อ๋อหมายถึงตอนศึกเหรอ
อ่ะใช่
สึกออกมาปุ๊บน้ำเริ่มเดินแล้วก็เข้าออกโรงพยาบาลแป๊บนึงก็ผ่าคลอดเลย
เรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันทีหลัง
ครับ
โอเค
ครับผม
แต่เรื่องแน่ๆหลายคนลือกันไปนะบอกว่าโอ้โหไปบวชแล้วสงสัยจะแบบธุรกิจจะแบบส่งต่อให้น้องๆช่วยหรือเปล่า
ยังไง
โอ
ยังยืนยันว่าอามาโดยังยืนเป็นหัวเรือใหญ่อยู่
้ ถูกต้องครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะมีทีมบริหารที่ใหญ่ขึ้นเยอะขึ้นครับผม
วันนี้นะฮะจะขออย่างหนึ่งขอโปรโมชั่นพิเศษได้ไหม
ได้เลย ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเจอกัน
อ่ะจัดมาครับมาแล้วครับวันนี้มาตามคำเรียกร้องเอาเป็นว่าผมพูดตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าเพิ่งจะออกมาจากวัดใหม่ๆ
ครับ ครับ
ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยเขาจะได้ไปยาวๆฮะเชิญคุณผมเปิดโอกาสคุณเต็มที่
ได้เลย อ่ะ ไม่จริงๆก็ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าไม่รอผมยาวก่อนหรอแล้วค่อยมาขาย
รอไม่ได้
คือต้องบอกว่าเทปนี้นะครับก็เราตั้งใจมาเพราะว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่างโปรโมชั่นกับ CSR ด้วยนะฮะซึ่งมาดูสินค้าหลักก่อนก็คือตัววิตามินซีละลายน้ำเนี่ยนะฮะเป็นกล่องแบบนี้ซึ่งนำเข้านะครับจากประเทศเกาหลีแล้วก็มีโลโก้ซัมซุง
ครับ
ถูกต้อง
Marine and Insurance เนี่ยแปะอยู่ที่กล่องซึ่งปกติโลโก้เนี้ยก็จะอยู่ตรงสินค้าหลักของประเทศเกาหลี
โอ้อันนี้
ครับ
เช่นโสมเกาหลีฮอกเกนามู
ที่มาตรฐานสูง
ถูกต้องแต่ว่าอามาโดไปจับมือกับโรงงานที่เกาหลีเนี่ยแล้วก็นำมาผลิตนะครับซึ่งมาในรูปแบบเม็ดละลายน้ำแบบนี้เลยเม็ดละ 4,100 มิลลิกรัมแล้วก็หย่อนลงไปเป็นวิตามินซีจาก acerola cherry มีวิตามินผสมด้วยก็คือ B3 B5 แล้วก็ไนอาซินแล้วก็แคลเซียมด้วยใครที่แบบว่าเป็นลูกค้าประจำคอลลาเจนเนี่ยก็สามารถกินคู่กันได้
ต้อง
เออ
แคลเซียมคอลลาเจนวิตามินซีก็คือช่วยให้รู้สึกดูดซึมได้ดีขึ้นนะครับก็วางไว้แบบนี้ก่อนแต่ว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าที่ต้องรีบออกมาแม้กระทั่งผมไม่ยาวเนี่ยเพราะว่าที่บริษัทนะครับมีโครงการ CSR นะครับก็คือการแจกแอลกอฮอล์ 70% เนี่ยทั่วประเทศกว่า 8 ล้านลิตรนะครับ
โอ้
ซึ่งก่อนช่วงสงกรานต์เนี่ยที่ทุกคนเดินทางกลับภูมิลำเนาเนี่ย
ครับ
เราได้ให้ทีม CSR ของเรานะครับไปกระจายกับ 5 ภาคีนะมีทั้งตำรวจทั้งกรมทางหลวงการรถไฟแล้วก็อีกหลายหน่วยงานนะครับซึ่งใครที่แบบว่าขึ้นรถไฟที่หัวลำโพงเนี่ยจะเจอเลยก็คือตัวนี้ฮะเ
ครับ
อื
ป็นแอลกอฮอล์เนี่ยวางให้หยิบไปคนละซอง2ซองเลยนะ
ม
เออเออเออ
แต่วันนี้ครับเฉพาะลูกค้าเยี่ยมๆมองๆเลยนะฮะ Today Show นะครับเอาไปเลยคนละ 24 หลอดเลย
โอ้
เฮ้ยหมายถึงยังไง
ถูกต้องเอาไปเลยถูก
ขออนุญาต
อย่างนี้เลยเหรอ
ต้องเลยนี่เอาไปหมดลังนี่เลยครับซึ่งปกติเนี่ยก็หลอดละ50
โอ้
บาทถ้าเกิดว่าลดราคาก็31 บาท33 บาทแต่วันนี้ไม่ต้องไปคิดถึงครับแจกไปเลย2โหลหรือ24
เอ้า
หลอดนะครับ
โอ้โห
เป็นใช่เพราะว่าอันนี้เนี่ย
เกือบ 1,000 บาทไปละเหมารวมๆกันไป
ถูกต้องครับแล้วก็เท่านั้นไม่พอนะครับก็มีความใจดีจากเจ้าของแบรนด์นะครับส่งหม้อมาให้ด้วยนะแถมฟรีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็หลายคนก็ต้องกินหม้อเดียวนะ
ใช่
ใช่ใช่
ไม่ได้กินหม้อรวมใช้ช้อนกลางเพราะฉะนั้นเอาหม้อชาบูส่วนตัวไปเลยครับ
เฮ้ย
ทำแกงจืดก็ได้มีมอกด้วยนะเสียบปั๊บน้ำเดือดเร็วแล้วก็ข้างบนนี่นะครับเป็นซึ้งเอาไว้นึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นติ่มซำหรือว่าซาลาเปากินในตอนเช้า
ได้หมด
ได้
อุ่นอาหาร
ได้นะฮะ
ได้
ได้หมด
ถูกต้องครับเรียกว่าหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งนะครับ
ได้
ในหม้อเดียวกันนะวันนี้เฉพาะของแถมเนี่ย
คุณ ตุ้มนึ่ง
2,000 กว่าบาทแล้วถึงบอกว่าต้องรีบมานะครับแต่ว่าในส่วนสินค้าหลักของเราเนี่ยก็คือวิตามินซีละลายน้ำแบบนี้เนี่ยก็ไปดูผู้ใช้จริงนิดนึงนะก็อย่างที่พนักงานออฟฟิศทุกคนเนี่ยจริงๆพนักงานออฟฟิศทุกวันนี้มันจะมีเทรนด์ว่าห้ามขาดห้ามลาห้ามสายห้ามป่วย
ครับ
อ่า
ทุกคนก็ต้องใส่ใจตัวเองทานอาหารครบ5หมู่พักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็เรื่องนี้เลยครับวิตามินซีจากประเทศเกาหลีนะครับอาบาโดเบนซีนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องออกไปร้านขายยาไม่ต้องเดินไปตลาดนะแค่โทรมาเนี่ยส่งถึงบ้านเลยนะ
โอ
อ่า
ครับแล้ววันนี้ครับจัดโปรโมชั่นจุกๆไปเลยนะครับปกติเนี่ยนำเข้ามาราคาปลีกอยู่กล่องละ690
้ มา
บาท3กล่องคือ 2,070 ลดไปก่อนเลยเท่าโปรโมชั่นที่ร่วมกับห้างนะครับคือ3กล่องเหลือ
อ่า
1,800 ครับ
ครับผม
แต่วันนี้ครับเยี่ยมๆ มองๆ Today Show ครับซื้อ3กล่อง 1,800 เท่าข้างนอกแต่ถ้าโทรมาตอนนี้4นาทีสุดท้ายนี้นะครับแถมฟรีไปอีก5กล่องไปเลย
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเป็น7เลยเหรอ
เดี๋ยวหนึ่งสอง
เป็น 8เลยซื้อ3แถม5
นี่
8กล่อง 1,800 นะครับแล้วก็ 1,000 สายแรกรับฟรีเจลแอลกอฮอล์จาก CSR ของบริษัท24 หลอดแล้วก็นี่ครับหม้อหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งอีก1ใบทั้งหมดนี้ครับผมดูราคาเต็มครับ 6,970 นะฮะแต่จ่ายเพียง 1,800 บาทพร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับที่ 027668899 หรือ Line @amado99 นะครับอันนี้ต้องแซวนิดหนึ่งนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็จะมีคนแซวผมว่าโอ้ยเชนมันกำไรเยอะมากนะทำไมของแถมมันเยอะมันแยะขนาดนี้
อ่า
บอกตรงๆก่อนว่าตัวนี้ไม่เกี่ยววันนี้เราไม่คิดเรื่องต้นทุน
ไม่คิด
ครับ
CSR
ใช่แล้วแต่ว่าเราเป็นโควต้าสำหรับลูกค้าประจำทุกคนนะครับวันนี้ใครโทรมา 1,000 สายเนี่ยก็เอาเจลแอลกอฮอล์24 หลอดแบบนี้ 70% นะครับก็เป็น cosmetic grade ด้วยนะล้างมือได้เลยนะครับเพื่อเสริมความมั่นใจในการออกจากบ้านรอบ
ใช่
เออ
นี้นะครับวันนี้นะครับย้ำโปรโมชั่นรอบที่2นะครับวิตามินซีนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับอามาโดเบนซีซื้อ3กล่องแถม5กล่องเป็น8กล่องจ่ายแค่ 1,800 ไม่มีค่าส่งด้วยนะครับ
โอ้
ยิงมาให้สายไม่ว่างไว้ก่อนคือได้สิทธิ์แล้วภายในครึ่งชั่วโมงเนี่ยพนักงานจะโทรกลับไปนะครับ
ครับ
แค่ 1,000
แล้ว
เยี่ยม
สายนะ
1,000 สายแล้วพอโทรกลับไปบอกแค่ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะและวันที่สะดวกรับของ
อ่ะ
ครับ
เช่นจันทร์ถึงศุกร์ที่ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ที่บ้านจันทร์ถึงศุกร์ที่สำนักงานเขตหรือวันเสาร์ก็ได้นะครับ
ครับ
ครับ
พอไปส่งเนี่ยนะครับดูของให้ครบก่อน33ชิ้นครบไหมค่อยจ่ายเงินแค่ 1,800 ไม่มีค่าส่งด้วยนะฮะโทรมาเลยครับ
นะครับ
027668899 หรือ Line @amado99 นะครับแล้วก็วันนี้นี่ขอสาธิตวิธีการล้างมือนะฮะด้วยแอลกอฮอล์ 70% นะครับก็ต้องบอกว่าตอนที่เรายังเป็นนักร้องใน To Meet You เนี่ยเราก็ร่วมรณรงค์ล้างมือบ่อยนะครับเราก็ถู 5-6 ขั้นตอนเนี่ย
ท่านประธานนะท่านประธานนะ
อะ
เขาไปใส่
เดี๋ ยวก่อน
วิตามินซีแล้ว
ครับอันนี้ล้างมือก่อนก็คือถูด้านหน้าแล้วก็ถูหลังมือแบบนี้ซอกนิ้ว
ในห้างนะ
อ่า
ไปนะครับแล้วก็เอาเล็บเนี่ยที่เป็นจุดสะสมเชื้อโรคเนี่ยเกาไปเกาแอลกอฮอล์ที่อยู่ในมือแล้วก็ข้อมือครับข้อมือแล้วก็ข้อนิ้วโป้ง
เออ ครับ อ่า
เพียงเท่านี้แต่ว่าระยะความยาวประมาณ Happy Birthday to you 2 รอบ 24 หลอดฟรีไปเลยแถมกล่องไปด้วยนะให้ไปทั้งกล่องเลยนะครับย้ำโปรโมชั่นรอบรองสุดท้ายนะครับวันนี้ถ้าโทรมาทันเนี่ยอ้าวไปแล้วครึ่งแก้ว เอ้า
ก็บอกแล้วไปมองกันทั้งที่กินแล้ว
นี่ เป็นวิตามินซีนะครับแบบละลายน้ำนะครับก็กินทุกวันคือความรู้สึกอะมันจะเหมือนว่าเรากินน้ำส้มเยอะๆกินส้มกินฝรั่งเยอะๆแล้วก็เสริมความมั่นใจเพราะทุกวันนี้ต้องมั่นใจไว้ก่อนนะครับก็
อ๋อ ครับ
จะเรียกได้ว่าเป็นการพิชิตการอยู่บ้านรอบนี้แล้วกันนะย้ำโปรโมชั่นรอบสุดท้ายครับซื้อ3กล่องวิตามินซีนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับอามาโดเบนซี3แถม5จ่าย 1,800 นะครับแล้วก็แถมในส่วนของแอลกอฮอล์2โหลนะครับแล้วก็ได้หม้อส่วนตัวไปอีก1ใบนะครับทั้งหมดนี้ 6,970 จ่ายเพียง 1,800 ไม่มีค่าส่งครับย้ำเบอร์รอบรองสุดท้ายครับโทรมาที่ 02 766 8899 หรือ Line @amado99 วันนี้แค่ 1,000 สิทธิ์นะ
ถูกให้ทันนะ
ถูกให้ทัน
ถูกต้อง
027668899นะครับหรือ LINE @amado99
ครับ ใช่แล้วยังไงเนี่ยถ่ายรูปไว้ก่อนจดเบอร์ไว้ก่อนเพราะวันนี้ให้ถึง
ฮะ
1,000 สิทธิ์เลย
ถูก
โอ้
เป็น CSR ของบริษัทนะครับ
ต้อง
ครับ
ก็โทรมานะครับซื้อ3แถม5แถมหม้อแถมแอลกอฮอล์2โหลครับโทรมาที่ 02 766 8899 หรือ Line @amado99 ครับ
โอ้โห
ย้ำนะครับวันนี้เป็นกรณีพิเศษนะฮะเพราะเนื่องจากว่าท่านประธานร้อนมากเพิ่งออกมาจากวัดใหม่ๆท่านประธานก็แจกแหลกกันขนาด
ครับ
โอ้โห
นี้เอาเป็นว่านะฮะต้องรีบ
แต่วันนี้เราจะเป็นต้องกินวิตามินซีจริงๆนะมันต้องกินน่ะ
ต้องกินไง
จะเป็น
นะวันนี้ขอบคุณสถานที่โชว์ดีซีนะครับเป็นทั้งศูนย์การค้าเป็นทั้งที่จัดงานเป็นทั้งฮอลล์ข้างบน
ยิ่งใหญ่มาก
ผมจัดมาแล้วเรียบร้อยชั้น6นะฮะเรียบร้อยทุกอย่างแบบเป๊ะปังมากขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวเรามาคุยกันวันหลัง
ครับ
ได้ครับผม
ต้องขออนุญาตให้มาอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบคุณแค่นี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ชีวิตนะฮะมันก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาและแล้วแต่เราจะทำอะไรแต่สำคัญที่สุดเลยนะมีคำสอนง่ายๆของพระพุทธองค์ของพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า
ครับ
มันมีสิ่งที่เลือกดูได้ง่ายมากคนจะบอกจะทำอะไรดีจะทำอย่างนี้นี่วุ่นวายไปหมดเลย
ครับ
ความดีความชั่วงงกันไปหมดงงทุกอย่างเลยพระเจ้าบอกไม่ต้องไปงง
ครับ
ดูว่าอะไรที่เป็นกุศลกรรมทำไป อะไรที่เป็นอกุศลกรรมอย่าทำ
ครับ
มันง่ายมากและถ้าเกิดบอกผมไม่รู้ว่ากุศลกรรมมันอยู่ตรงไหนอกุศลกรรมอยู่ตรงไหนไปศึกษาหาความรู้ซะ อย่านะแล้วถ้าเกิดท่านบอกกับตัวท่านเองได้ขนาดนั้นว่าอันไหนคือกุศลอันไหนคืออกุศลโอ้โหท่านหนักแล้วนะฮะหนักแล้วเหนื่อยมากให้รู้ตัวด้วยว่าหนักแล้วเหนื่อยมากจงทำกุศลกรรมให้เกิดกับตัวเองเมื่อมันบังเกิดขึ้นกับจิตใจตัวเองแล้วมันจะให้ผลยังไงไม่สำคัญเพราะท่านทำกุศลกรรมแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เอาสิ่งดีๆมามอบให้อาทิตย์หน้าก็เช่นเดียวกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ